NBT มีมาบอกนะครับวันนี้เราจะได้ไปติดตามการเตรียมความพร้อมนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับสำหรับการเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคนะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 7 แล้วงานจัดกันวันไหนจัดกันอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะได้มาติดตามรายละเอียดกันกับผู้ร่วมรายการในวันนี้นะครับขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.ชาตรีมณีโกศลรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับก็พบกันคุยกันอีกหนึ่งครั้งเพราะว่ารายละเอียดของการจัดงานค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นได้สนองพระราชดำริโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เราคุ้นตัวย่อกันว่าอพสทใช่ไหมครับตรงนี้เรามีการสนองพระราชดำริโครงการดังกล่าวอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับใช่ครับ ครับก็ขออนุญาตนำเรียนเป็นอย่างนี้นะครับในเรื่องของการทำงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
นะครับอย่างที่ท่านพิธีกรได้เรียนไปครับว่าเราเรียกชื่อย่อว่าอพสท
ครับ
นะครับโครงการนี้เนี่ยผมขออนุญาต ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนี้ครับว่า พวกเราในฐานะที่เป็นคนไทยเนี่ย ต้องซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชและก็องค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพเป็นอย่างยิ่งครับเหตุเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่า
ครับ
ทั้งสองพระองค์ท่านเนี่ยได้มีสายพระเนตรอันยาวไกลได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรที่เป็นเรื่องของพันธุกรรมพืชนะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเรายอมรับความจริงประการหนึ่งก็คือคนไทยเราเองเนี่ยบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ที่มีอยู่ในประเทศของตนเอง
ครับ
แล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเราไม่ทราบว่าพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ที่มีอยู่เนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์อย่างไรแล้วท้ายที่สุดเนี่ยบางอันเนี่ยก็จะมีคนต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศเนี่ยมาเอาพันธุ์พืชของเราไปแล้วไปเป็นทรัพยากรของเขา จดสิทธิบัตรจดลิขสิทธิ์ไปซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเนี่ยมันเป็นเรื่องของการช่วยทำให้ธรรมชาติเนี่ยมันสามารถดำรงอยู่ได้เป็นปกติวิถีของมันนะครับ
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นสถาบันการอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพบอยู่ เป็นปัจจุบันเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาก็คือความไม่รู้ของคนครับในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยจึงได้สนองงานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชนะครับโดยการที่มุ่งที่จะสร้างจิตสำนึกปลูกฝังความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรพันธุ์พืชต่างๆนะครับเพื่อให้ สิ่งเหล่านี้ได้คงอยู่กับประเทศไทยสืบต่อไปครับ
คือต้องยอมรับจริงๆคุณผู้ชมว่าอย่างเราเอง ต้นไม้หรือว่าพืชต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเราอย่างบางทีเราอาจจะไม่ได้สนใจหรือไม่
ใช่
ได้รู้จักชื่อด้วยซ้ำไปแล้วก็ไม่ได้รู้จักด้วยว่าสรรพคุณมีอะไรแต่ถ้าหากว่าไปดูต่างประเทศต้นไม้เหล่านี้คือแบบเป็นพืชที่มีค่าของเขามากๆเลยนะครับเราเลยต้องมีการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชไว้นะครับด้วยการสนองพระราชดำริโครงการอนุรักษ์ดังกล่าวอพสทของทางราชภัฏเชียงใหม่เราก็มีการจัดตั้งศูนย์ตรงนี้เหมือนกันด้วยใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ความจริงแล้วสนองงานของสมเด็จพระเทพมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
ครับ
2554 นะครับในเรื่องของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับแล้วเราก็ได้รับพระราชานุญาตนะครับ
ครับ
จัดตั้งเป็นศูนย์ ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เราก็จะมีชื่อย่อว่าอพสท มรพชม นะครับนี่เป็นชื่อย่อนะครับซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
อืมครับ
2561 นะครับ
ครับครับ
โดยมีภารกิจมีงานที่สำคัญก็คือ สองอย่างนะครับภารกิจก็คือเรื่องของการฝึกอบรมแล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
อืม
ซึ่งในวัตถุประสงค์หลักของ ศูนย์ประสานงานแห่งนี้เนี่ย
ครับ
เรามีวัตถุประสงค์2ประการครับอันที่1จะเป็นหน่วยงานสนับสนุน และประสานงานด้าน การสนองพระราชดำริในโครงการอพสทของจังหวัดนะครับ
อืม
ประการที่2ก็จะเป็นหน่วยฝึกอบรมนะครับหรือการประชุมกลุ่มสมาชิกเกี่ยวกับงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
ครับ
สมาชิกสวนพฤกษศาสตร์ ของฐานทรัพยากรท้องถิ่นสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับก็เป็น2งานหลักที่เราทำนะครับ
ครับศูนย์นี้เราตั้งอยู่ที่ศูนย์สลวงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการฝึกอบรม
ครับ
แสดงว่าไม่เพียงแต่เฉพาะน้องๆที่เรียนคณะเกษตรอย่างเดียว
ใช่ครับ
นั่นหมายรวมถึงพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ภาคเหนือเลย
ใช่ครับ
ที่เข้าไปสามารถเรียนรู้ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือมันกลุ่มเป้าหมายที่เราให้การอบรมเป็นทั้งนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียน
ครับ
เป็นทั้งคุณครูที่เข้าร่วมโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเป็นทั้งสมาชิกหรือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆท้องถิ่นต่างๆนะครับที่จะสามารถเข้ามาฝึกอบรมแล้วก็นำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองครับ
ครับเหมือนเรามีเป็นห้องแลบมีเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
ต่อยอดจากพืชจากสมุนไพรด้วยใช่ไหมครับที่เราได้เห็นภาพกันไปเมื่อสักครู่นั่นคือการต่อยอดนะครับและสนองพระราชดำริโครงการรักษาอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการประชุมวิชาการครับซึ่งชื่อเต็มๆบอกไว้นะครับว่าการประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งนี้เป็นครั้งที่7นั่นหมายความว่า
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ก็จะมีการเวียนกันเป็นเจ้าภาพในการประชุมใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ ครับก็คือการจัดประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพโดยศูนย์ประสานงานโครงการรพสทนะครับแต่ละที่นะครับครั้งนี้ก็มาถึง
ครับ
เชียงใหม่ราชภัฏเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพเป็นการประชุมครั้งที่7นะครับ
ครับ ซึ่งเราได้กำหนดวันไว้แล้วใช่ไหมครับปีนี้เราจัดกันวันไหนนะครับท่านครับ
เราจะมีงานตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับโดยเฉพาะยิ่งวันที่
ครับ
21 นะครับพฤศจิกายนเนี่ยกรมสมเด็จพระเทพนะครับท่านจะเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์มาเป็นประธานในการเปิดการประชุมและนิทรรศการดังกล่าวครับ
อืม ครับก็วันนี้วันที่15อาทิตย์หน้าแล้ว 21
อาทิตย์หน้าครับ
ครับถามถึงความพร้อมสถานที่ของเราตอนนี้เรามีการเตรียมความพร้อมมากน้อยขนาดไหนแล้วครับท่านครับ
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
จัดงานครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อ สนองพระราชดำริและก็เทิดพระเกียรติกรมสมเด็จพระเทพนะครับ
ครับ
ประกอบกับมหาวิทยาลัยของเราจะมีอายุครบรอบ100 ปี
อืมครับ
งานนี้เราตั้งใจทำให้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่สมพระเกียรตินะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมงานต่างๆเนี่ยผมเรียนครับว่าเราได้เตรียมงานมา2
ครับ
ปี นะครับตั้งแต่การไปศึกษาดูงาน
อืม
มหาวิทยาลัยที่เขาเคยเป็นเจ้าภาพแล้วก็มาตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆ10 กว่าชุดครับนะครับแล้วก็มีการประชุมกันทุกเดือน
ครับ
ติดตามงานวางแผนแก้ไขปัญหาจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยต้องเรียนให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับว่าเรามีความพร้อม 100% ครับในการที่จะจัดงานครั้งนี้นะครับ
ครับซึ่งแน่นอนตอนนี้ถ้าพูดถึงราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์สลวงของเราตอนนี้เขียวขจีร่มรื่น
ครับ
สถานที่เราพร้อมแล้วมาถึงเรื่องของกิจกรรมครับท่าน 21 ถึง 25 ภายหลังสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานเป็นองค์ประธานเปิดแล้วก็จะมีการประชุมต่อเลย
ครับ ครับ
มีใครบ้างครับที่ได้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ครับท่านอธิการครับ
ผมเรียนนี้ครับว่างานเนี่ย
ครับ
แบ่งเป็น2กิจกรรมหลักๆใหญ่ๆกิจกรรมแรกก็คือการประชุมวิชาการและเสวนาในเรื่องเกี่ยวกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
ครับ ครับ
กิจกรรมที่2จะเป็นนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
ครับ
เอากิจกรรมแรกกันครับการประชุมวิชาการการประชุมวิชาการเนี่ยก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทั้งในระดับประเทศและก็ระดับท้องถิ่นที่เข้าเป็นผู้ปฏิบัติงาน
ครับ
ก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ความรู้ให้แนวคิดเกี่ยวกับการเรื่องของการทำงานด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะครับซึ่งจะมีมาจากหลากหลายนะครับมาจากตัวโครงการอพสท.เองที่มาจากส่วนกลางมาจากอาจารย์มหาวิทยาลัยมาจากนายก
อืม
บริหารองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับครับ
นะครับมาจากผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับซึ่งจะมีความหลากหลายมากเพราะแต่ละคนที่มาเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ใน การอนุรักษ์พันธุกรรมพืชแตกต่างกันไปในแต่ละบริบทครับ
อ๋อ ครับพอมีบุคลากรหลากหลายที่เข้ามาประชุมในครั้งนี้ในที่ประชุมเขาจะเน้นคุยเรื่องอะไรกันบ้างครับท่านเขาพอจะทราบไหมครับกำหนดการในวันนั้น
คุยกันถึงเรื่องของการจะอนุรักษ์ทรัพยากรอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอย่างไร
ครับ
มีการต่อยอดเอาทรัพยากรหรือพันธุ์พืชต่างๆที่มีอยู่เนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยารักษาโรคนะครับเรื่องของอาหารก็ดีเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการนำทรัพยากรท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของเราครับ
ครับ อืมนั่นเป็น part ที่1เรื่องของการประชุมด้านวิชาการ
ครับ ครับ
นิทรรศการล่ะครับตรงนี้
ครับ
มีจากหน่วยงานไหนบ้างและเราจะได้เห็นนิทรรศการตรงนี้อะไรบ้างครับท่านครับ
ครับ นิทรรศการที่ จะได้จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีส่วนแรกเนี่ยจะเป็นนิทรรศการจากโครงการอพสท.สวนจิตรลดาอันนี้ทางส่วนกลางจะนำมาแสดงซึ่งก็จะมีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ
อืม ครับครับ
เป็นเรื่องของพันธุ์ไม้พันธุ์พืชต่างๆที่ก็จะนำมาแสดง ในส่วนของราชภัฏเชียงใหม่นะครับเราจะมีการจัดนิทรรศการเมี่ยง หมากรักลาน
ครับ
อันนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับผลงานการวิจัยของอาจารย์ที่ลงไปทำในเรื่องของ ความเป็นมาของเมี่ยงประโยชน์ของเมี่ยง นะครับความหลากหลายของพันธุ์เมี่ยงนะครับเรื่องของต้นหมาก นะครับที่เราใช้ในการคนสมัยโบราณที่ใช้ในการกินหมากนะครับแต่มันจะมีประโยชน์อีกมากมายแล้วก็บรรดาสภาพแวดล้อมที่อยู่ในเขาเรียกว่าภายใต้บริเวณที่ปลูกหมากเนี่ยมันจะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป
ครับ อื
นะครับ
ม
ตัว รักนะครับอันนี้หลายท่านคงทราบดีครับรักก็คือที่เป็นเครื่องลงรักปิดทองนะครับเราก็ตอนนี้มันก็จะสูญหายไปนะครับประการสุดท้ายคือตัวลานที่เรา
ครับ
ใช้ในใบมันมาทำหมวกที่เรา
ทำเครื่องจักสานต่างๆ
ทำเครื่องจักสานนะครับ
ครับ
แล้วก็เอามาจานเป็นคัมภีร์ใบลาน
อืม
นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญเพราะว่าคนสมัยใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักแล้วครับต้นลาน
ครับครับ
เพราะต้นลานมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือออกลูกแล้วก็ ตาย
ตาย
นะครับ
ครับ
แล้วก่อนจะออกลูกได้เนี่ยใช้เวลาการปลูกจนถึงออกลูกเนี่ยประมาณ60ปี
คือช่วงอายุคนคนหนึ่งเลยสำหรับต้นลานที่กว่าจะออกลูกมาได้
ครับ ครับ ใช่
แล้วส่วนใหญ่เอาจริงๆอย่างเอกเองที่เห็นต้นลานครั้งแรกก็คืออยู่หลังวัดบ้านตัวเอง
ครับ
แต่ตอนนี้ก็เด็กๆเองอาจจะแบบไม่ค่อยรู้จักแล้วนะครับว่าต้นลานมันกว่าจะออกลูกมาแล้วลูกเอามากินทำอะไรได้บ้าง
ใช่ครับใช่ ครับได้ใช่
ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างหรือเวลาน้องๆไปวัดแล้วพระนั่งเทศน์แล้วเขามีใบสวดอันนั้นน่ะก็มาทำมาจากใบลานเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ ต้น ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คือของส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่เรามีการอนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมครับ
นี่ของส่วนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ครับ ทีนี้ในส่วนของอื่นๆผมยกตัวอย่างเช่นของโรงเรียน
ครับ
นะโรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่เช่นโรงเรียนจอมทอง โรงเรียนจอมทองเนี่ยก็จะมีการผลิตเม็ดพลาสติก จากต้นงิ้วจากเปลือกต้นงิ้ว
ครับ
สีแดง นะซึ่งเราไม่ทราบหรอกว่าเปลือกต้นงิ้วเนี่ยมันมีหลายสีด้วยนะ
อ๋อ ครับ
อันนี้สีแดงเนี่ยทางโรงเรียนก็เอามาทำเป็นพลาสติก
งิ้วที่เป็นหนามๆ
ใช่ครับนะครับใช่นะฮะ
อันนั้นน่ะเหรอฮะอ๋อ มันมีสีของมันในตัวเหรอครับ
มันมีต้นเป็นสีครับเปลือกมันนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับนะครับ
โรงเรียนจอมทองก็เลย
โรงเรียนจอมทองของเรานะครับ
นำมาต่อยอดตรงนี้
ครับใช่ครับ
เป็นเม็ดพลาสติกสี
ครับ ครับ
โอ้น่าสนใจคุณผู้ชมอันนี้คือถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆ
ครับ ครับใช่ครับ
สำหรับเรื่องของจากนิทรรศการจากโรงเรียนจอมทองแล้วของสถาบันอื่นๆมีมาร่วมกับเราด้วยไหมครับท่านครับ
อีกโรงเรียนหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างนะครับเป็นของจังหวัดสกลนคร
ครับ
เขาทำเป็นโจ๊กสี่สหาย
ครับ
โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปสี่สหายก็นำสมุนไพร4ชนิด มาผสมเป็นโจ๊ก
อื
และสำเร็จรูปนะครับสามารถไปเติมน้ำร้อนแล้วก็รับประทานได้นะครับมาจากพืชสมุนไพรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นอาหารสุขภาพนะครับซึ่งเป็น
มครับครับ โอ้ ครับ อืม
ผลงานของนักเรียน ที่เข้าอยู่ร่วมโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
ครับครับ
เอาพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นตัวเองมาต่อยอดครับนะ
อื มก็ได้อิ่มด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่ามีสมุนไพรตั้ง4ชนิด
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วมาไกลถึงตั้งสกลนคร
ครับ
พอมาจากสกลนครแบบนี้นั่นหมายความว่านี่คือเป็นระดับประเทศที่ต่างจังหวัดก็ต้องมาร่วมด้วย
ครับ ใช่ครับ
แสดงว่า6ครั้งที่ผ่านมาก็คือของเราเองของเชียงใหม่ก็ต้องไปร่วมงานตามที่เขาเป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับบรรดาสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนสมาชิกในโครงการอพสทเนี่ยเขาก็จะมีผลงานเอาไปแสดงกับการจัดกิจกรรมอย่างนี้ตลอดครับนะครับ
อืม ครับ อ๋อครับขอวกไปที่ของเรานะครับจากที่เราได้รู้จักลานกับฮักหรือรักแล้วที่เอา
ครับ ครับ
มาลงรักนี่นะครับเมี่ยง
ครับ
เมี่ยงเมื่อก่อนเราก็มีความรู้สึกว่าเป็นของกินที่ผู้หลักผู้ใหญ่กินเท่านั้น
นะฮะใช่ครับ
แต่จริงๆก็คือมันก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
บางคนก็เอามาชงเป็นชา
เป็นชาเมี่ยง
เมี่ยงครับนะ
หรือบางแห่งเริ่มมีที่แบบยำใบเมี่ยง
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
ให้เราได้ชิมกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นงานที่เราเอามาจัดแสดงตรงนี้
ใช่ครับใช่
มันไม่ใช่แค่ที่จะแบบผลผลิตตรงนี้เอามาต่อยอดยังไงได้บ้างรวมไปถึงเรื่องของการปลูกการดูแล
ใช่ครับ
ครับ
วิธีการปลูกการดูแลการเก็บเกี่ยวต่างๆก็จะมีความเฉพาะเจาะจงของแต่ละพันธุ์พืชครับเนาะ
ครับ อ๋อนั่นหมายความว่าตรงนี้ที่จะมาร่วมชมนิทรรศการระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 ไม่เพียงแต่นักศึกษาอย่างเดียวใช่ไหมครับอย่างนั้น ชาวบ้านเกษตรกร
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่ต้องมาร่วมงานกับเราด้วยใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นคนที่จะมาร่วมงานเนี่ยนอกจากนักเรียนที่เขามีผลงานที่เอามาแสดง
ครับ
นักศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีสมาชิกของอพสทเนี่ยซึ่งอยู่ในระดับท้องถิ่นนะครับเป็นส่วนตำบลต่างๆท้องถิ่นต่างๆหรือแม้แต่ส่วนของสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีโครงการเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเนี่ยก็จะนำผลงานต่างๆมาแสดงครับ
ครับ อืม
ทีนี้ ในเขตของเราเนี่ยเอาง่ายๆครับนอกจากเชียงใหม่แล้วบ้านใกล้เรือนเคียงเราของแม่ฮ่องสอนก็เอากิจกรรมเหล่านี้มาร่วมแสดงด้วยครับ
ครับ
ครับ
ก็จะเรียกได้ว่ามาที่เดียวก็จะได้เห็น ในแต่ละจังหวัดที่มันโดดเด่น
โดดเด่นใช่ครับ
เอามารวมกันไว้ในงานนี้เลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นสำหรับโรงเรียนที่จะพาน้องๆมาศึกษาดูงานหรือทางอบตที่จะนำเกษตรกรในพื้นที่มาร่วมชมงานแบบนี้ด้วยมีช่องทางในการติดต่อยังไงบ้างไหมครับท่านครับ
ครับผมเรียนงี้ครับว่ากิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญ
ครับ
เพื่อที่จะปลูกฝังคนรุ่นหลังเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยให้ตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรให้รู้จักทรัพยากรของบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดโอกาสให้กับ
ครับ
ประชาชน นิสิตนักศึกษานักเรียนผู้ปกครองที่สามารถพาบุตรหลานมาได้เข้าลงทะเบียนชมงานของเรานะครับเราจะมี QR code แล้วก็แฟนเพจ Facebook ให้นะครับ
ครับ QR Code อยู่หน้าจอคุณผู้ชมสแกน
ครับ
QR Code ได้เลยนะครับ
ครับท่านสแกน QR code ได้ไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการลงทะเบียนผ่าน QR code
ครับ
เราก็จะรับทราบว่าใครจะมาช่วงไหนวันไหนอย่างไรนะครับมาเป็นกลุ่มเป็นคณะนะครับทางมหาวิทยาลัยก็จะได้เตรียมทีมไปต้อนรับท่านตามกำหนดเวลาที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้
อืม ครับ
แล้วก็จะมีของที่ระลึกมอบให้กับทุกท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าครับ
อืมครับก็ตัวแทนของอบตนะผมว่าตอนนี้คือสแกน QR Code ไว้ก่อนหรือว่าครูแนะแนวครูที่ปรึกษาลงทะเบียนไว้ก่อนเลยนะครับจะได้นำทั้งนักเรียนเองหรือว่าเกษตรกรในพื้นที่ของท่านมาร่วมงานดังกล่าวนะครับนอกจาก QR Code ตรงนี้แล้วติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารได้นะครับในเพจศูนย์ประสานงานอพสท มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จริงๆศูนย์อพสทคือไม่ได้มีแค่ของเราอย่างเดียวใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าท้องถิ่นเขาก็สามารถตั้งศูนย์ตรงนี้ได้เหรอครับท่านอ๋อ
ครับ มี ใช่ครับ ครับ แต่ว่าจะต้องได้รับพระราชานุญาตก่อนนะครับต้องมีงานมีกิจกรรม
อ๋อ ครับครับครับถึงจะสามารถเปิดเป็นศูนย์อพสทตรงนี้ได้นะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าปีนี้100ปีนะครับของการก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านพอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับว่า
ครับ ครับครับ
กิจกรรมของเราในปีนี้นะครับ100 ปีเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ
ครับผมเรียนท่านพิธีกรท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เนี่ยเป็นสถาบันการศึกษาที่ถือได้ว่าเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เริ่มต้นมาจากโรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรมประจำมณฑลพายัพ
โอ้ชื่อแบบนี้ก่อนใช่ไหมครับโรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรม
ครับ กสิกรรมประจำมณฑลพายัพ
ประจำ ประจำมณฑลพายัพ
ครับ
อ๋อชื่ออันนี้มาก่อน
ชื่อนี้ก่อนครับแล้วก็ขยับมาเป็นโรงเรียนฝึกหัดครู
ครับ ตัดเหลือแค่โรงเรียนฝึกหัดครูครับ
ครับ แล้วก็กลับมาเป็นต่อมาก็พัฒนาเป็นวิทยาลัยครู
ครับ
แล้วก็เป็นสถาบันราชภัฏ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ
อ๋อ
นะครับมาโดยลำดับนะครับ
ครับ
ก็เราตั้งโรงเรียน ฝึกหัดครูกสิกรรมประจำมณฑลพายัพเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2467 นะครับเราตั้ง
ครับ
จัดการเรียนการสอนครั้งแรกก็1พฤษภาคม 2467 มันจะครบ100ปีในปีหน้า
ครับครับ
1 พฤษภาคม 2567 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มหาวิทยาลัยเนี่ยได้ทำกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะเฉลิมฉลองครบรอบ100ปีนะครับเราก็เรียกชื่อย่อๆสั้นๆว่า1ศตวรรษราชภัฏเชียงใหม่
อืมหนึ่งศตวรรษครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ตั้งแต่1พฤษภาคม 2565 เป็นต้นมา
ครับ
2566 เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆไปจนถึง เดือนปี 2567 จะมีกิจกรรมย่อยๆตลอดมากิจกรรม ประชุมทางวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์เป็นหนึ่งในกิจกรรมร่วมฉลองครบรอบ100ปีนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในแต่ละคณะในแต่ละหน่วยงานของเราเนี่ยก็จะมีการ
อ๋อครับ
จัดกิจกรรมเพื่อเริ่มเฉลิมฉลอง
ครับ
ผมยกตัวอย่างเมื่อ วันเสาร์ที่ผ่านมาทางคณะครุศาสตร์ก็มีการจัดประชุมเสวนาทางวิชาการระดับชาติ
ครับ
นะครับเพื่อให้สมาชิกที่สนใจได้เข้ามาร่วมเสวนาเกี่ยวกับของเรื่องของการสร้างเครื่องมือวัดผลสำหรับคุณครูที่อยู่โรงเรียน
ครับ
นะครับเราก็จะมีการ จัดนิทรรศการเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะครับก็จะมีงานตลอดทั้งปีนี่สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเราจะขึ้นปฏิทินไว้ให้ว่าแต่ละเดือนเรามีกิจกรรมอะไรครับ
อืม ครับ แต่เดิมเราก็ตั้งที่จุดเดิมในเมืองอยู่ตลอดเลยใช่ไหมครับไม่เคยย้าย
ครับครับ ครับไม่เคยย้ายครับ
ตั้งแต่เป็นโรงเรียนฝึกหัดครูครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อก็จะอยู่ตรงนั้นตลอด
ครับ
มาจนถึงวันนี้ก็เรียกได้ว่ามีศิษย์เก่านะครับที่ ร่ำเรียนมาจากของเราตรงนี้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างจะเยอะแล้วเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการรวมตัวกันนะครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับสุดท้ายครับท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับสำหรับการร่วมการประชุมวิชาการครั้งที่7ในครั้งนี้วันที่
ใช่
21-25 พฤศจิกายนนี้
ครับ
เรียนเชิญได้เลยครับท่านครับ
ครับผมอยากจะฝากท่านพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ขอถ้าเป็นไปได้นะครับท่านน่าจะหรือควรจะพาบุตรหลานของท่านนะครับไปร่วมชมนิทรรศการ
ครับ
แล้วก็ไปฟังการประชุมเสวนาครั้งนี้นะครับเพราะว่าจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ต่อคนของประเทศไทย ต่อบุตรหลานของเราในอนาคตที่จะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถหาเรียนได้ในห้องเรียน
ครับ
นะครับเป็นประสบการณ์ตรงที่เด็กจะได้รับ และเด็กจะเกิดความซาบซึ้งในทรัพยากรของเรานะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่างที่เรียนไปครับหาซื้อไม่ได้
ครับ
หาเรียนไม่ได้ครับและเป็นประสบการณ์ตรงที่เด็กจะได้รับได้เห็นว่าที่เขาทำเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วเด็กก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญครับถ้ามีเวลานะครับช่วงวันที่
ครับ
22 ถึง 25 นะครับ
ครับ
ที่ท่านสามารถพาบุตรหลานท่านไปเยี่ยมชมได้ครับนะ ถ้าท่านไม่สะดวกในการ ลงทะเบียนท่านก็สามารถไปลงทะเบียนหน้างานได้
ครับ
นะครับเราพร้อมที่จะยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับก็คือ walk in ได้หรือว่าลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนก็ได้
ได้ครับ ครับ
คือเรายังไม่รู้ว่าครั้งต่อไป ครั้งที่8เนี่ยจะจัดที่ภาคเหนือจะจัดที่เชียงใหม่หรือเปล่าแต่ครั้งนี้เรามีโอกาสจัดในบ้านเราจัดใกล้บ้านเราก็สามารถไปร่วมงานกันได้แล้วก็การเดินทางไปเส้นแม่ริมก็สะดวกแล้วเนาะท่านเนาะ
ครับได้ครับ
นะครับก็เชิญชวนกันคุณผู้ชมครับสำหรับการประชุม วิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งที่7นะครับ 21-25 พฤศจิกายนนี้เชิญชวนกันนะครับวันนี้รายการ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับต้องขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ชาตรีมณีโกศลรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ขอบพระคุณท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไว้งาน ใหญ่100 ปีอาจจะเชิญท่านมาร่วมรายการอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ได้ครับ ได้ครับยินดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามช่วงต่างๆของรายการกันต่อครับ